แอนนี่ บรู๊ค สุดภาคภูมิใจ ลูกชายน้องฑีฆายุพ่นภาษาอังกฤษไฟแลบหลังทำงานร่วมกับแม่ครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตนักแสดงสาวแอนนี่ บรู๊คที่ต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยเดินไม่ได้ อีกทั้งยังต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกชายน้องฑีฆายุเพียงลำพัง หลังเคยมีประเด็นดราม่าร้อนฉ่า แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เจ้าตัวก็สามารถเลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดี และถึงแม้ชีวิตของแอนนี่ บรู๊คนั้นจะต้องพบเจอกับความยากลำบากขนาดไหน แต่เจ้าตัวก็ประกาศเลยว่าไม่ขอรับเงินค่าเลี้ยงดูจากใครทั้งสิ้น เงินที่ได้มาต้องเป็นเงินที่ได้จากการทำงานของตนเองเพียงเท่านั้น ตนจะไม่ยอมลดตัวเองไปเป็นเมียน้อยใครทั้งสิ้น ล่าสุดทางด้านเพจ Facebook แอนนี่ บรู๊คได้ออกมาไลฟ์สดการทำงานของแม่แอนนี่ บรู๊คและลูกชาย น้องฑีฆายุที่กำลังร่วมงาน ซึ่งเป็นแอปสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆ ซึ่งเป็นการทำงานคู่กับครั้งแรกของลูกชายและคุณแม่อีกด้วยค่ะ งานนี้ทางด้านน้องฑีฆายุก็ได้โชว์พ่นภาษาอังกฤษแบบรัวๆ เรียกได้ว่าสำเนียงเป๊ะจนคิดว่าเจ้าของภาษามาเองเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ทำให้มีแฟนคลับ แล้วก็ชาวเน็ตหลายๆ คนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ